ขออนุญาตกลับเรียนถามพระอาจารย์ครับ ในภาวะที่ผมจะต้อง รับผิดชอบงานแล้วก็ครอบครัวไม่ทราบว่าจะมีวิธีปฏิบัติยังไงเพื่อให้จิตใจมันไม่ว้าวุ่นกับทางโลกมากเกินไปครับ
การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ในขณะที่คุณหมอทำงาน มันเป็นวิถีแห่งการทำธรรมะให้เจริญอยู่แล้ว คุณหมออย่าไปแยกว่า งานที่ทำเป็นเรื่องหนึ่งธรรมะเป็นเรื่องหนึ่ง งานที่ทำอยู่ จิตอยู่กับงานนั้นหรือไม่ ขณะปฏิบัติธรรมจิตอยู่กับงานนั้นหรือไม่ และจิตผู้ที่อยู่ทั้งงานนอกและงานใน คือจิตคุณหมอเดียวกันหรือไม่ ทีนี้ก็จะไม่มีว่า งานนอกงานในงานไหน มีงานเดียวกันคืองานของสติที่ต่อเนื่องอยู่ในขณะนั้น โดยเฉพาะอย่างงานที่คุณหมอทำตอนนี้คุณหมอเป็น นักรบแถวหน้าของประเทศด้วยคือคุณหมอคุณพยาบาลทุกท่านเป็นนักรบแถวหน้าในภาวะวิกฤตโรคระบาดนี้ งานที่คุณหมอทำเป็นงานพระโพธิสัตว์ งานเพื่อจะช่วยขจัดทุกข์ให้กับคนทั้งหลายเนี่ย ทำความดีให้เกิดขึ้นบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เกิดขึ้น มันเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีอยู่แล้วหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาให้มันเกิดเป็นภาคสติธรรมภาคปัญญาธรรมขึ้นมา จะเห็นเลยว่า คนทั้งหลายมีเหตุปัจจัยให้เป็นโรคนั้นโรคนี้เป็นอุบัติเหตุอะไรก็ตามมีเหตุปัจจัยให้เป็นทั้งนั้น หนีไม่ได้ และเป็นธรรมดาเช่นนี้ เพราะว่าเกิดมาแล้วหนีความชราไม่ได้ เกิดมาแล้วหนีความเจ็บไข้ไม่ได้ และเกิดมาแล้วก็หนีความตายดับไม่ได้ สุดท้ายตายทุกคน เก่งแค่ไหนตายทุกคน ต่อให้รักษารักษารักษาไปทำความดีอะไร เพื่อจะช่วยให้แข็งแรงขึ้นมายืดอายุ แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้เบาบาง ให้พอทรงสภาพอยู่ได้แต่ต้องมองไปให้จบเรื่องด้วยว่า สุดท้ายตายทุกคน มันมีวันจบมันมีวันดับสลายของมันทุกคนแน่นอน ทีนี้ ในระหว่างที่ทำงานที่เมื่อกี้พูดถึงว่าจะให้ยกจิตขึ้นมาเป็น พลังธรรมะที่สูงส่งขึ้น นอกจากเห็นว่าเพราะมีความเกิดเป็นธรรมดา จึงเป็นปัจจัยาการให้เป็นดั่งนี้จนแตกดับคือความตายนี่ข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งคือว่า ทุกคนเลยในสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ทุกคนอยากมีความสุขทุกคนไม่อยากทุกข์แต่มันหนีไม่ได้ แล้วเหตุแห่งความทุกข์มาจากไหน ถ้าจะขุดรากถอนโคนเหตุแห่งความทุกข์ ก็ต้อง ลงมาค้นที่เจ้าตัวนี้ มาพิจารณาหาความเป็นจริงในตัวนี้ ตัวผู้ที่ยึดถือความทุกข์เป็นตัวเป็นตนอยู่นั่นแหละ ในความเป็นจริง ไม่มีใครทุกข์ไม่มีใครสุขไม่มีใครเฉยทั้งนั้น มีแต่สภาวะที่แสดงอยู่แต่ผู้ที่ทุกข์ผู้ที่สุขผู้ที่เฉยมีเพราะอะไร ถ้าจะกำจัดผู้ที่มีผู้ที่เป็น มันถึงจะถูกกับเรื่อง การปฏิบัติธรรมก็จะกลายเป็นการทำงานการทำงานก็จะกลายเป็นการปฏิบัติธรรมตลอดเวลา มีสภาวะสามารถเกิดได้ตลอดเวลาทุกขณะจิตเลย ธรรมะเบิกบานได้ตลอดเวลา ทำงานด้วยจิตว่างได้ด้วยตลอดเวลาเลย